เฮ็ดงานจักมื้อจังได้แม่ซำนี้ค่ะ
บ่เว้าเลย
โดยเพิ่นดีใจหลายพี่น้องเลยเนาะโอ้หยัดให้มันเต็มเลยเนาะ
แม่นให้มันแน่นเด้
โดย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ขู่สู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้กับพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็คือมาทางบ้านพี่ใต้อยู่เลยเนาะก็คือหันมาหาน้อง พรล่าเนาะคือว่าเพิ่นอยากได้ทุนการศึกษา คือเมื่อวานนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็เฮาก็ได้เดินทางมาในมื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้ทาง อ้ายใหญ่เฮาอยู่ฝั่งไทยเนาะ โดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอ้ายใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สมดังปรารถนาเด้องานการเพิ่นก็ขอให้เจริญ เจริญรุ่งเรืองต่อไปขอให้มีแต่คนหักคนแพงไปทางใดก็หวยค่ามาบ่ให้ของเด้ออ้ายเด้อโดยอ้ายให้น้องเพิ่นมาซำนี้กลับไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้ออ้ายเด้อเนาะ โดยขอให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุเนาะโอเค พี่น้องเอ้ยสาวบุญตาก็สิได้เข้าไปมอบเงินให้ทางน้องเพิ่น ก็เป็นจำนวน 1,500 บาททางสาวบุญตาก็เลยแลกเป็นเงินกีบมาให้เพิ่นเนาะเพราะว่าทางน้องจะได้ ซื้อ เสื้อผ้านักเรียนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดกลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันมื้อนี้น้องเพิ่นสิดีใจบ่เพราะว่ามีผู้ใหญ่เข้ามา ช่วยเหลือแล้วเนาะเรื่องเสื้อผ้านี่นะพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้อง พรล่าเพิ่นเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยโดย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เขามาถึงเฮือนน้องหนิงเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเอ้าน้องหนิงมาซะ
อันละโอ้ย
พอล่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้องพอล่าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้าผิดอีกแล้วเอาสบายดีสาวแก้ว
โดยสบายดี
โดยผู้ทางสาวบัวคำมาหลายคู่หลายคนมื้อนี้เนาะ
สาวบุญตาเนาะ โดย
โดยทางสาวเมย
โดยสบายดี
โดยไปเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก็เด้อแล้วแล้วว่าชุมเจ้าน่ะ
โดยแล้วแล้วพอแล้วแล้ว
โอ้ทางสาวบัวยังเนาะสาวเมยก็แล้วแล้วแมันบ่
เข้าไปเลยจ้ะเนาะ แม่นแม่นแล้วแล้ว
โดยไปสาวบัว
ไปเลยสิเจ้า
โดย อ้าวทางลุงใหญ่เฮาสบายดี
สวัสดีสตาร์
<laughs> แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
โอ้แต่เขา
ก็ มาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วแล้วออกมานั่งท่า
เป็นได้ได้ยินเสียงน้องเพิ่นว่าแหละ
เนาะ
เพิ่นบ่มี
เพิ่นบ่มีทุนการศึกษาสตาร์
โดย
ครอบครัวเพิ่นแบบว่าขาดๆเขินๆเพิ่นก็บ่มีพ่อบ่มีผู้
แม่นแม่นนั่นแหละก็ผู้
นำพา
แม่นข่อยมาเมื่อวานเพิ่นก็ว่าแนวนั้นแต่บัดนี้ก็เลยทั้งมีผู้ใหญ่ส่งเงินมาให้
โดย
ให้น้องไปซื้อเสื้อผ้าว่าซั่นเนาะ
ยินดีกับน้องเพิ่นเด้อสตาร์โดยโดย
โดยเอาไปหาน้องเพิ่นก็ได้อซะเด้อจ้าสบายด
โดยโดยขอบใจขอบใจโดียสบายดี
มาเธอหอเทือนหอดซานไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ ใช้บ่ได้ไปเฮ็ดเตาบ่มื้อนี้
มาก็มา
โอ้หากะมา
แม่
โดย โดย อ่ะขออนุญาตนั่งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเอานั่งใกล้กันแน่ <laughs> เออข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังยังผักวีหักยัง
โด ย กลับมาในมื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่ ใจดีอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเจ้าว่าเจ้าอยากเรียนเนาะ
เปิดใจอยากเรียน
โอ้เปิดใจอยากเรียน
ใจขอความช่วยเหลือ
โอ้ก็ โดยวันนี้ก็ เพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้จำนวนหนึ่ง1,500 บาท แต่ว่าน้องก็เลยเอาเป็นเงินกีบให้เนาะว่ามื้อใดก็ได้ใช้จ่ายเงินกีบเฮาแม่นบ่
โดย
เออ โดย มีแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ อยากเรียนเนาะนางเนาะแล้วเจ้าสิไปซื้อตอนใดคันเอาเงินให้นี่
มื้ออื่น
มื้ออื่นทันอยู่บ่ ก็คือว่าเข้าที่หน้าก็ทันบ่ โอ้เอาเว้าดังๆเนาะมันใกล้เสียงรถพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอายับมาใกล้พี่แม่ก็ได้โดยโอเคเนาะ
บ่ดังๆนะเพิ่น
สิได้มอบเงินให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เงินกีบก็900,000กีบเลยเด้อ น้องละ นำกันโลด โดย
เบิ่งเพิ่นเบิ่ง
ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะ
เป็นของโพมใจเด้อขอเปิดใจเป็นบุญกุศลของนางพอลล่าเด้อ ให้เบิ่งให้แยงนี่แหละยังว่าขอเป็นของโพของใจให้นางพอลล่านั่นแหละ
โดย
เป็นทุนเรียนการศึกษาให้เพิ่น
จังใดบัดนี้แม่เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย ดีใจบ่แม่
ดีใจแล้วก็ตื้นตันที่สุดโลก
พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เป็นดีใจว่าซั่นน้องได้ล่ะ
ข้างนอกพอลล่าเด้อ
โดยดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
ใจเนาะลูกเนาะ เพิ่นจะได้เสื้อใหม่เด้อสตาร์
แม่นมีผู้รักผู้ใหญ่รับเบิ่งเด้อเงินน่ะ
นำเบิ่งดูลูก
หลายสมพอสมควร
สาวตาเป็นสะพาน
เฮ็ด
สาวตาได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็คือสิภูมิใจ
โดยเฮาก็ยินดีนำเนาะ
แล้วก็ แม่นแม่น
แม่เพิ่นดีใจพี่น้อง
ดีใจแฮงกอดแม่นะลูก สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อ
สู้ๆต่อไป
โดย
ห้องให้ไปนำพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นดีใจจนร้องไห้เนาะพี่น้อง
โดย
เพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็ขาด
อาอีละอวยพรให้ผู้ใหญ่ยังบ่ได้ยินเสียงเจ้าเลยกินนี่
ขอให้เฮ็ดอิหยังก็เจริญเจริญเด้อ ธุรกิจรุ่งเรืองก้าวหน้า
โดย
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้นางพอลล่าแหละ
ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้นางพอลล่า
เออน้องพอล่าอายเนาะ
ว่าเพิ่นให้เฮาส่ำนี้ก็ให้คืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะลูกเนาะ
พันเท่าเด้อแม่น
โดย
โดยให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเนาะ
แม่น
โดย
ให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
อยู่ แม่นแม่น
โดยจากนอกเพิ่นก็ ยังบ่มีประสบการณ์ปานใดเนาะเพิ่นยังน้อยเนาะสตาร์เนาะเพิ่นก็
แม่นแม่น โดย อ
จากใจเพิ่นก็คือืว่าอยากให้ครอบครัวที่เพิ่น
ม
มาช่วยน้องเพิ่นน่ะให้เจริญเจริญเนาะ
โดย
โดย
ทางนี้ก็คือ
โอ้ แม่ก็ฮ้องไห้ดีใจเนาะเอ้ยเนาะ
สตาร์เพิ่นเป็นสะพานบุญ
ดีใจแบบมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหั้นนะ
โอ้โดยบ่เคยได้เนาะ อืมโดย เอาให้แม่จับแน่น้องล่ะ <laughs> เนาะเพิ่นได้เคยได้เพิ่นได้ซะ
ยังว่าคันเฮ็ดเตาก็เป็นเดือนจึงได้
เดือนหนึ่งบ่ พี่น้องเอ้ย บ่ฮอดล้านซ้ำกันหนึ่งเป็นหนึ่งเดือนเนาะตกเดือนละล้านก็ยังดีเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
โอ้โดยเอาเก็บไว้ซะเอ้ยเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า
ไปซื้อเสื้อผ้าให้น้องเพิ่นคือสิพออยู่บ่ล่ะ
เจ้า เจ้า พอบ่พอก็เพิ่นซอยส่ำนี้ก็สาธุมีแฮงแล้วว่าบัดนั้นซะ
แม่นแม่นเนาะโดยดีใจนำเด้อเอ้ยเด้อเด้อล่ะเด้อ
โดยโดย
ทั้ง
เจ้าก็ต้องเป็น เด็กดีเรียนต่อไป
แม่นๆตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
เนาะ อื
โดยสมกับเพิ่นที่ว่าอยากช่วยน้องแหละ
ม แม่นแม่น
เนาะ ก็บ่เน้นเท่าว่าซื้อเสื้อผ้าถ้ามันเหลือก็อยาก
อืม
โดย
หยังก็แล้วเนาะตุ๊กตาเนาะ
แม่นแม่นก็เก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเจ้าหั่นแหละเนาะ
แล้วอาศัย โดย ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ซื้อแต่เสื้อผ้าจนเบิดดอกคือว่ามันเหลือมันหยังก็ครอบครัวอยากซื้อหยังก็
โดย มอบให้น้องไปซื้อเองเพิ่นว่าแม่นแม่น
ไปมอบให้น้องเป็นสิทธิ์ของน้องแล้วเนาะ แม่ทางสตาร์เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้เรียบร้อย
โดย
โดยสาธุ
แล้วเนาะ
โดยโดย
เจ้าก็ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ว่า
โดย
ให้ได้แต่เงินแต่คำหลั่งไหลเข้ามาผู้หักผู้แพงนั่นแหละ
<laughs> สาธุแล้วเนาะ
ผู้หักผู้แพงเจ้าก็หักแพงผู้ข่อยพร้อมสองแม่ลูก
โดยโดยก็ฮักแพงกันแล้วก็เอ้ยก็ยังถือว่าดีเนาะมาถ่ายครั้งแรกก็มีผู้ใหญ่เห็นโลดเนาะ
เจ้า เจ้า
แม่น
เออถือว่าบุญน้องนี่
แล้วบุญน้องก็
ยังสูงส่งต่อไปอยู่เนาะ อืม
ว่าให้น้องกับครอบครัวแม่เพิ่นก็สู้ๆเนาะ
แม่นสู้ๆ
เจ้าเจ้า
ชีวิตแล้วก็
ชีวิตไป อืมสิ่งบ่เคยได้ก็ได้มาเนาะ
แม่น
บุญได้เอ้ยเอ้ย
เจ้าแม่ละบุญแม่นความเจ้าเว้า
แม่นบุญบุญเนาะ
บุญแม่นความเจ้าเว้า
โดย อันนี้คือห้านค้าของ อันพี่น้องบ่
ขายทุกคนเป็นของเพิ่นว่าเป็นซะ
โอ้เจ้าก็มาซอยเพิ่นขายอยู่บ่
แม่
แล้วก็จบเตาไปนำ
แม่คันเฮาบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่กุ้มกินเด้
อื ม
แม่
โดยใช้บ่เจ้าตบเตานะเอ้ย
เด้หนังหยัดเพิ่นนั่นแหละ
โอ้พูนพี่น้องเอ้ย
หน่วยหนึ่ง 2,500กีบ
โอ้พูน
เดือนหนึ่งยังบ่เห็นเงินล้านเว้าปานนั้นซะ
โดยโดยโดย
ลางเทื่อคนสิหาคนมาหารกันก็เทื่อหนึ่งผู้หนึ่ง3-40บัดนี้
โอ
คือว่าเนาะภาระลูกแน่ไปโรงเรียนแน่บัด
้ โดย
ผู้บวชแน่ว่าปานนั้นซะ
โดยโดย อืมดีได้เนาะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เห็นทางอีหลาก็สิได้เรียนต่อไปเนาะ
สา
ขอให้จบม.7 เนาะ ความฝันเพิ่นก็คืออยากเป็นหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม พอดีแล้วอันเพิ่นเป็นหมอเฮาก็ไป
สาธุเพิ่น
<laughs> แม่รักษาน้ำเพิ่นเนาะล่ะเด้อ
สาธุให้สมพรปากยังว่าให้มีผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์ค้ำสู้นางพอลล่านี่แหละยังว่า
โดย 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 โดยเป็นใจเนาะ
โดย
ตั้งใจเด้อล่ะเด้อ ความพยายามอิหยังเพิ่นว่า ความสำเร็จก็อยู่
ความพยายามจะใส่ความสำเร็จอยู่หั่น
เนาะ อยู่หันเนาะ โดย โดย ดีใจนำน้องเพิ่น ทางแม่ก็ให้
หายแล้วเพิ่นบ่เคยได้อันนะว่าไว้นั่น้ซะ
ตื่นเต้น โอ โดย
มีแต่ว่าเฮาหา10 20 50เหลือเหือแห้งบัดมาบัดเบิดเนาะ
โดย
ยังว่า
มื้อหนึ่งก็4-50เท่านั้นแหละเนาะ
ลางเทื่อก็ส่งมือได้ 50,000
โอ้สองมื้อบ่
แม่
โอ้10อันได้จังได้25,000เนาะ
แม่น
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
วันนี้25,000น่ะแม่ได้หรือว่าหารกัน
กะมุกเทื่อก็5-60หน่วยก็มาไล่หน่วยหนึ่ง2,500ก็หากัน5-6คนก็ได้กว่า
โอ
หารกันอีกได้สาวตา
เท่าใดหาร
้หาร
เอ้ย
กันอีกได้แม่น
กันอีกบ่ บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวอีก
บ่เฮาเฮ็ด
อ
เลยหารกันได้เงินสาว
หลาย
ืม
ตา
คนนี่
โดยขออนุญาตไปเบิ่งได้บ่พาไปเบิ่งได้บ่
ได้อยู่
ไป
พลานัง
โดยปะโดยพี่น้องเอ้ยอ้าวแม่เพิ่นก็เอ้า แม่ก็บ่แข็งแรงบ่แม่นี่
แม่
เออบ่ได้เห็นเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมามื้อใดก็เห็นเพิ่นนั่งได้ซะ
ได้หน่วยหนึ่ง2,500 แบบนี้แหละยังว่า
โดย นี่บ่
แม่น
อันนี้ได้
อันนี้หันตัวหยัดเป็นเตาแล้วตัวนี้นะ
โอ้นี่บ่
แม่น
โดย แล้วเลยเรียบร้อยแต่บ่
พูนตัวแล้วเลย
โดยเอาสบายดีกินข้าวบ่เชิญแซ่บเชิญแซ่บมา
พูนตัวแล้วเลยตัวนั้นตัวแล้วเลย
โอ้เด็กคือปั้นรูปสิบ่จังได๋
แม่น
หน่วยหนึ่ง2,500กีบ
สำเร็จแบบนั้นเลยจะได้2,500
สำเร็จแบบนั้นเลย
แม่น 2,500 กีบอันนี้
อื ม
น้องเพิ่น
นะยังบ่ทันได้
อ่า เริ่มต้นเฮ็ดเบิ่งดูหาแม่
คือกัน
เริ่มต้นเฮ็ดเบิ่งดู
เฮ็ดเบิ่งอยู่ลูกเฮ็ดเป็นบ่
แม่นแม่น อีหล่าเป็นอยู่บ่ เริ่มต้นก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณ อันนี้คือแม่เพิ่นมารับจ้างเนาะ
งานเพิ่น
โดย ตักช่วยแม่บ่ตักไป ตักช่วยแม่รถลูก เฮ็ดผู้ละอันบ่
พ่อแม่
อืม ตักช่วยกัน พ่อน้องเพิ่นก็เคยอยู่เนาะ อันนี้ขี้เกียจบ่แม่
ที่แก่บ่ใส่ขี้ดิน
โอ
เพราะว่าเพิ่น้ก็เคยเฮ็ด
เฒ่าแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
นำน่ะเด้
อืม
เคยเฮ็ดนำ
โอ้ใช้เวลาโดนอยู่ดินี่
แม่นใช้เวลาโดน
โดย
ตัวสิได้จังหนึ่งเนาะ
โดย ต้องอุดก่อน อืม ตักใส่ไหม เอาตักหนึ่งจานใช่ไหมคือว่าได้เนาะมันต้องใช้ผู้เดียวเนาะ
ใส่ผู้เดียวบ่ว่า
โอ้เฮ็ดช่องบ่ได้
แม่นี่ท้องบ่ได้เด้
แบบว่าเฮ็ดของไผของมันแล้วก็สตาร์
แม่นแม่นแม่นของไผของมันเนาะ โดยอยากกะเบิ่งเอา
โอ้สิได้อันหนึ่งเนาะ
แล้วว่ากับลูกว่าความ
แม่น
บ่ได้แม่นง่ายๆ
คิดเพื่อจะได้เงิน2,500ก็บ่ง่ายว่าปานนั้นซะ
สำพอเพิ่นจังห้องให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแนวนี้เองเนาะ
สิได้อันหนึ่ง
แม่นถ้าได้10 หน่วยเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจัง
บ่แม่นสิง่ายๆพี่น้อง
10หน่วยก็จึงได้25,000
ได้อัน 25,000กีบก็
บ่ฮอด 100บาทแม่น
บ่ฮอด 50บาท 50ก็บ่ฮอดเอ้ย
แม่น50บาทก็บ่
30,000จังได้50บาทเนาะ
แม่น โอ้สิได้อันหนึ่ง
ชีวิตเพิ่นบ่ธรรมดาเนาะลุงใหญ่เนาะ
แม่น
โดย
สู้ไปยังว่า
อันขออนุญาตถามเด้อเป็นหยังแข็งเจ้าน่ะเอ้ย
ซักยาแต่น้อย
โอ
เพราะว่า
้
ซักยาแต่น้อยเลยต้นประมาณ5ปีเลยก็อันยังย่างบ่ได้
โอ
ยังคลานไปในเฮือ้นอยู่4-5ปีก็บ่คิดว่าตัวเองสิย่างได้ถึงปานนี้ว่าสิได้ลูก
โอ
สิสร้างครอบครัวหั้นนะ
้ โดย ก็ตอนนี้หันแข็งแรงปกติแม่นบ่
ก็เฮ็ดไปสู่ไปมันบ่มีไผเลยเด้
โดย
เฮ็ดไปสู่ไปมันบ่มีไผเลย
โดย เห็นใจเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นทางน้องเฮาก็ได้
เฮ็ดเตาเพิ่นบ่ได้ง่ายเนาะ
แม่นแม่น
แม่นเฮ็ดเตาก็บ่ง่ายยังว่า
เวลาเราไปใช้โดย
นี่ก็หลายนาทีเติบได้พี่น้องเอ้ยยังบ่
สบาย
แม่น
แล้วหน่วยหนึ่งเนาะ
เพื่อสิได้หน่วยหนึ่งก็
เออ
ใช้น่ะเป็น10นาที
โดย
คันเรายัดบ่แน่นก็มันก็ลุมันก็หยังอะเด้
โอ้ใช้งานได้บ่โดนเนาะ
แม่นใช้งานได้บ่โดน
โอ้ วันนี้บุกถึงที่เลยเพราะว่าข้างๆบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะเพิ่นรับจ้างก็ได้
โอ้อันนี้บอนเพิ่นเฮ็ดเตาเนาะ
เออ
โดย
ได้มื้อจักหน่วยนี่น่ะ
อิงตามมาคูณให้จำนวนที่เราเฮ็ดได้
โอ้
30 3-40หน่วยแล้วมาหารหาคนแล้วเป็นเงินออกมาเป็นของเราว่าปานนั้นซะ
โดยที่แน่ๆก็เฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ก็เอ่ย
ลางเทื่อก็ได้ผู้หนึ่ง40ปลายพันต่อสองมื้อ
สองมือพู
สองมือ
สองมือเงินออกเทื่อหนึ่ง
ก็เอาพื้นคันเราเฮ็ดหลายเราก็
ได้หลาย
ได้หลาย
โอ
แม่น
ว่าปานนั้นซะ
้ อันนี้คือโดนแต่ได้สะแก้วเอ้ยเพื่อเพิ่นสิได้
แม่น
โดนเติบแล้วบ่นี่น่ะ
แม่นอันหนึงเพื่อสิได้นะ โดย
เพื่อสิได้อันหนึงเนาะพี่น่ะ
แม่น
ก็คือว่ามีแต่เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
สู้ๆเนาะ ผู้รักผู้ใหญ่เห็นกะ
เจา
คือสิเมต้ตาน้องอยู่ดอกเพราะน้องอยากเรียนน้อยล่ะเนาะ โดยน้องพอล่าเฮาโดย เฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
เจ้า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 สบายดีเจ้า
โดยเจ้าสบายดีสบายดีล่ะ
ด
โดย
ี
โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะสาวบุญตาก็ได้มอบเงินให้น้อง พรล่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะป้ามามอบให้มื้อนี้กระทั่งแม่เพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่เคยได้ว่าซั่นเพราะว่าถ้าได้มานี่เป็นเดือนยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเงินซ้ำนี่นะ จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ อ้ายใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อหนึงเด้อสาวบุญตาก็เนาะเห็น เพิ่นห้องให้ทางเฮาก็ดีใจทางอ้ายเพิ่นก็คือสิภูมิใจเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางเฮาก็ดีใจนำเพิ่นเด้อเนาะขอขอบคุญขอบคุณอ้ายใหญ่เฮาขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายสมดังปรารถนาเด้อเงินไหลนองทองไหลมา งานการเจริญรุ่งเรืองต่อไป อายุมั่นขวัญยืนสาธุโอเค พี่น้องเอ้ยถ้าท่านใดอยากจะซอยทางสาว บุญตากสิยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะอยากจะซอยทางน้องพรล่าเพิ่นโดยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปสายบุญตาแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสุมีเด้อสายบุญตากล่าวคำว่าสบายดี